อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะเครื่อง
ล้างลูก
ล้างลูกละมุด แล้วปกติลูกละมุดมันไม่ได้เอาล้างปกติทั่วไปได้หรือว่า มัน
ล้างล้างทั่วไปใช้การเขย่าครับ
อ๋อสมัยก่อนนะนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ของเราไม่ต้องเขย่า
ใช่ครับ นี่ครับ
อันนี้จะเป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงของเกษตรกร
เอานี่ เอา อ่าเครื่องช่วยทุ่นแรง
ครับ
อ่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างแนะนำหน่อยมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง
เอ่อจะมีถังร้อยยี่สิบลิตรครับแล้วก็มีผ้าไนล่อน
อ่า
แล้วก็จะมีเป็นเหล็กกล่องครับแล้วก็มีมอเตอร์
อ่า
หนึ่งแรงครับ
หนึ่งแรงม้าครับ
มอเตอร์แค่แรงเดียว
ใช่ครับ แล้วก็มี
แล้วก็จะจะจะมีมูเล่ครับผม
อ่า
ครับแล้วก็มี timing ครับ
อ่ามีอะไรนะตั้งเวลา
timer ไว้ตั้งเวลาครับ
อ๋อตรงนี้อ่าทำไมเรียบร้อย อันนี้ป้องกันอย่างดีปิด เราจำเป็นไม่ต้องใช้อย่างอื่นได้ไหมไม่ใช้ดิ
ต้องใช้มันใช้อย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะว่า มันจะขูด
เราแค่ต้องการกรอง
ขูดขูดผิวแรงไม่ได้ครับมันเดี๋ยวเนื้อมันจะเสียครับ
อ๋อคือป้องกันให้มันซอฟลง
ใช่ครับ
อ๋อ เปิดเปิดดูได้ไหม เสียงดังไหม
ไม่ดังครับ เสียบปลั๊กปะ ตีเพิ่งตีเพิ่งตี
เดี๋ยวเราปิดกันปิดกันระวังใจเย็นไม่ต้องรีบเอาเลยเอาเลยเอาปลอดภัยปลอดภัย เนี่ยละมุดอ๋อนี่ล้างแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างครับ
อันนี้ยังไม่ล้างก็จะไอ้นั่นอยู่ ใส่ไปในนี้
ใช่ครับใส่ใส่ไม่เกินยี่สิบโลครับ
ยี่สิบโล อ่าเพื่อนเปิดแล้วครับอ๋อก็จะหมุนอย่างนี้
ใช้เวลาประมาณห้านาทีครับ
ใช้เวลาประมาณห้านาที
ปกติถ้าล้างอย่างนี้ใช้เวลาเวลาประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
ถ้าเวลาปกตินะ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อยมือนะ
ใช่ครับ
เวลาของเดิม แล้วความเร็วมีผลไหมมันต้องเร็วกี่รอบต่อนาทีอะไรมี
นี้หนึ่งนาทีหมุนได้สี่สิบรอบครับ
สี่สิบรอบ
โดยประมาณ
มีตัวทดความเร็วรอบ
ใช่ครับ
เป็นเป็นตัวมูเล่
ตัวมะเล่มาต่อ
อ๋อ
สายพานขึ้นมาครับไม่ใช่ครับไม่งั้นมันจะเร็วเกินไปครับ
ทำให้มันช้าลง คือไอ้เครื่องเนี้ยมันล้างได้เฉพาะละมุดหรือว่าตัวอื่นด้วย
ล้างหน้า
ยังมีอย่างอื่นพวก ที่เป็นลูกๆเหมือนกันพุทราเงี้ย
ล้างได้ครับล้างได้ครับ
ล้างได้ไหมได้เหมือนกันนะ เอ่อถ้ามีคนสนใจนี่ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่เครื่องนี้
ประมาณ
ประมาณเจ็ดถึงแปดพันได้
อันนี้คือเปรียบเทียบ
ครับ
อันนี้ล้างแล้ว
ใช่ครับ
ลูกละมุดจะเป็นแบบมีขนหยาบครับตามปกติอันนี้คือลูกละมุดที่ล้างแล้ว
อ่า ล้างแล้วชัดเจนว่าต่างกันแน่นอน
ครับอันนี้มันจะมีผิวหยาบครับลองจับได้
อันนี้ไม่ใช่ไปเอาลูกออนมาไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อันนี้ล้างแล้ว
ยังยังอันนี้ยังไม่สุกเต็มที่ครับ
บ้านเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่เพชรบุรีครับ
อ๋อแถวไอ้นี่เยอะนี่ท่ายางอะ
อยู่บ้านลาดครับ
แถวบ้านลาดครับ
บาลาดาเยอะเลย
ส่วนมากจะอยู่ที่บ้านลาดครับผม
โอเคโอเคขอบคุณมาก ครับ อยู่แผนกอะไรลืมถาม
อยู่ในช่างยนต์ครับ
ในช่างยนต์
ช่างยนต์ วิไลเทคนิคเพชร
วิไลกาชีพบ้านลาดครับ
กาชีพราชอ๋อโอเควิไลกาชีพราชครับ
กฏการณ์ในหน้า ที่ สิบแปดถึงยี่สิบมกราคม